แล้วบทสรุปคำค่อยแล้วแล้วบ่แล้วฟิวบ่ฟิวสร้างฟิวแล้วครับบ้านเนี่ยคำแล้ว เจ้าของรถก็รุ่น นี่ไอ้เจ้าของรถยังรุ่นหนัก <laughs> เอามันยังแน่ของหัวหน้าว่าสู้ฟังแน่จะคำถอดปั๊มมาเบิ่งอ๋อมาที่แรกวัดไปเที่ยวไหนก็
ตอนแรก
ได้บ่
ตอนนี้ซ่อมก็ได้เลยก็เทียบเชื่อเบิ่งแล้วมันได้แค่200
200กิโล
200กิโลกรัม
มาตรฐานเขาจะต้อง 300เนาะเอาไง
แม่น 200 ของเมนน่ะเราก็ชาร์จ pressure นี่เขาตั้งไว้อยู่50กิโลกรัม
หลายโพด
บาดก็เลยลองอุปกรณ์โยก arm เข้า arm ออกบูมขึ้นบูมลงเบิ่งมันซ่าผิดปกติ ก็เลยถอดปั๊มมาเบิ่ง มาแลบใหม่แลบปั๊มใหม่ประกอบปั๊มใหม่
เห็นหยังแหน่บัดในปั๊มแน่นั่น
ปั๊มก็คือ มีการประกอบบ่ถูกอยู่หรอก ใส่อัน ชุดไอ้สวอตเพจอะกลับทาง
โอ้
มันก็เลยเอียงมุมสูงสุดบ่ได้
มันสามารถ
โฟบ่พอนะมันก็เลยช้าไปเลยเฮ็ดเชือนก็บ่ได้โฟบ่พอก็เฮ็ดเชือบ่พอกัน เดี๋ยวนี้ก็เลย
เอา
ตั้ง pressure ได้แล้ว ตั้งไว้เดี๋ยวนี้295กิโลกรัม ของเมน ของชาร์จตั้งไว้อยู่30กิโลกรัม
บัดอาการโหลดของเครื่องเดี๋ยวบัดพอ pressure สูงแล้วมันโหลดมันเป็นน้ำหยังบัด
มาที่นี่ แม่น ตอนแรกอัด pressure ก็ไปฮอด300รถโหลดเลย โหลดก็เลยสงสัยว่ามันเป็นหยังคือโหลด
บ่แล้วก็ว่า
ก็เลยไปเบิ่งกัน อยู่เครื่องยนต์สาย air flow มันขาด สาย air flow ขาดก็เลยบัดกีต่อใหม่ล่ะมันก็เลยเซาโหลด
สายไฟ มันมีหน้าที่หยังกับแอร์โฟ
แต่วัดปริมาณอากาศมันเป็นเครื่องเขามันเร็วเนี่ย air flow มันนี่เป็นเซ็นเซอร์วัดไอ้ปริมาณอากาศที่ส่งเข้าไป หาเสื้อสูบหาฝาสูบอ่ะบาดที่นี่พอ air flow มันเจ๊งมันจับสัญญาณบ่ได้มันก็ มันตอบบ่ได้เนาะว่าอากาศเข้าไปหน่อยเข้าไปหลายมันก็ฉีดน้ำมันบ่พอดีกันน่ะเครื่องก็บ่มีกำลังไป ถ้ารถปิกอัพก็ยังแล่นบ่ออกเลย air flow ตาย
แม่น คันบ่เข้าใจก็ว่าแตะกองตันอยู่หั่นล่ะ
แน่นอนถ้ากองตันกองตันบ่แม่นนะครับ ต้องเบิ่งดีๆ เพราะว่าไอ้ เกี่ยวกับเครื่องเนี่ยมันสิบ่ค่อยเตือนเด้มันสิบ่ค่อยเตือนขึ้นหน้าจอมันต้องเอาใส่อันมันต้องใส่เอาเครื่องมือพิเศษมาเสียบเช็คนะคันเกี่ยวกับเครื่องไหมต้องคันเกี่ยวกับปั๊มเกี่ยวกับไฮดรอลิกอย่างอื่นน่ะมันเตือนอยู่รถนี่แต่เกี่ยวกับเครื่องยนต์บ่เตือนเด้
เขาต้องเอาแจ็คบักด็อกเตอร์มาเสียบต่างหาก
ต้องเอาแบบเครื่องมือพิเศษมาเสียบแม่น สร้างอาศัยตาไว้ซื่อดอกกับสันนิษฐานเก่งเดาทางถือ
<laughs>
เครื่องมือพิเศษบ่มี
ไปบ่หัวหน้าซ่า เป็นได้ล่ะเจ้าของรถใครอยู่ดอก ในย่านแต่ได้เปลี่ยนบล็อกนิ้วเพจ ย่านได้เปลืองเงิน5-6 หมื่นอยู่ รุ่นกันอยู่ว่าซั่น
อันนี้ซ่อมแบบว่าได้เปลี่ยนอะไรจักชิ้นนี่นี่ อะไรว่าได้เปลี่ยนจักชิ้น
แถมสายไปอีกหนึ่งเส้น
บล็อก แม่นบล็อกเพิ่นแลบบ่ดีที่เพิ่นแลบไว้น่ะมันบ่กินกันเลยล่ะ
โอ้
มันบ่กินกันเลย
หนึ่งบล็อกบล็อกหน้าบ่กินสองใส่ สวัสดเพจกลับทางได้รถรุ่นนี่มันกลับทางได้
กลับได้ครับ
ก็ใส่กลับทางแล้วมันเลยเอียงมุมบ่สุด
ใช้พิษก็ได้เนาะ
อ้าวเห็นหมองไปหมองมา ลูกบอกกับแฮนด์ด็อกยังรุ่นอยู่เสียเอ้ยกันมาแฮนด์ด็อกนี่ก็ได้เนี่ยแปลว่าบริษัทก็ใบเขาอีกละ
ว่าก็คือกันบ่ดีนี่บ่เตียงเลยเด้อแค่นล็อก
โอ้ยพ่อกับช่างมีแต่นั่งว่าตอนมาแฮนด์ด็อกใหม่ๆเลยมันเมื่อยน้ำแฮนด์ด็อก
บ่เตียงเลยเด้อ
เออ
เพราะว่าถือกับ
สวิงกะ
ถือกับเจ้าของพร้อมนี่แหล้วบ่เตียงเลยครับ ไปซ่อมรถ
เสียก็ลองเช็คเบิ่งบอกกับเพจมันเพื่อเหลือเพื่อขาดเพื่อได้ซ่อมว่ามันจักบาท
ไปซ่อมรถนั่นสินอุดมสุรินทร์นะรถสินอุดม
อันเอาที่ดีๆเลยอย่าเอาแฮนด์ด็อกเข้าใส่ เนาะเบิ่งบริษัทเบิ่ง JIC ก็ได้
เพิ่นสั่งกันเปิดฟ้าของแฮนด์ล็อกมาให้ ใส่เข้าไปบ่เตียงเลย
มัน ลักษณะรถเฮาเนี่ยคือ เขาซ่อมมาแล้วก่อนสิมาประมูลเนาะเอาง่ายๆถ้าเสียเบิ่งจาก
ปรับก็จะปรับสภาพมาแล้วละ
ปรับสภาพมัน ก็ดีอยู่ตัวล่ะ
ดีหมดแล้วย่างแก้มหมดแล้ว
เขาก็ยังซื้อ 7-8 แสนบ่ได้เขาขายก็เจ้าก็ซื้อมาเท่าใดก็
ซื้อมานี่500,000กว่าบาท
ก็ใครอยู่ก็พอฟังอยู่ดอกเนาะ เท่าล่าสุดพ่อใหญ่ไปวัดแรงดันให้เราก็นั่งว่ามัน ตีไปฮอดบ้านเราน่ะ8 แสน พ่อใหญ่นั่งว่ารถยังจังสิแพงเดี๋ยวใหญ่ว่าซั่นดอกเราก็กล้าซื้อคือกันเนาะผู้ซื้อก็ได้ โอ้
มันก็บ่มีหยังแล้วแต่มันดีแล้วระบบไฟเหล็กระบบนี่มันโอเคแล้วเหลือแต่นั่นล่ะสวิงมันอยากซ่านิดนึงแต่ว่ามันก็พอได้อยู่อยากให้มันเร็วนี่ก็มีแต่เปิดมอเตอร์สวิงมาซ่อมนั่นล่ะครับ บ่มีอย่างอื่น